ขอบคุณลูกขอบคุณค่ะมุมไหนดีครับ
เครื่องเพชร
มุมนี้หรือว่ายืนข้างล่างไหม
ได้เจ้าของตลาด
ให้พี่เอยืน ได้หมายถึงข้างล่างนี้
เครื่องเพชรแม่มาก
อ่ะโอ อ่ะโอเค
เราเป็นดาราแล้วเราต้องพรีเซนเตอร์
เป็นเครื่องเพชรมาก
ไม่เอายืนประกบเลย
ไททานิก
ไททานิกด้วย
แต่อันนี้เป็นแจ็คนะไม่ได้เป็นโรส
โรสมาก
โอเรียกโอมาหน่อย
เว้ยลูก
ค่ะ
อ่ะ insert สวยๆก่อนไหมเราเป็นดาราสาว
เดี๋ยวรอพี่อู insert สวยๆค่ะ
insert สวยๆก่อนค่ะ
เติมหน้าอยู่
กำลังซูมเครื่องเพชรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว้าว
น่าจะประมาณนั้นค่ะน่าจะอยู่ที่ใต้อาณาจักรทาฟอนลิงเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
พี่ยังขุดรู้
ขายลูกรอก่อนขายลูกรอก่อน
ถ่ายรูป ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ที่เสียสละเวลามางานเปิดละครพี่เอนะซีรีส์ดีกว่าไม่ชินกับคำว่าซีรีส์นะเออาก็พูดแต่คำว่าละครตลอดเลยเพราะติดคำนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
รักสาบสูญเนาะวันนี้พี่เอเนาะ
ใช่รักสาบสูญเนี่ยสูญเงินไปเยอะมากครับ
อ่ะพี่อามาแล
พี่อูมายัง้
ว
พี่อู
พี่อูไหน
เนี่ยกลับมาเหรอ หรือว่าอูองศาอยู่ซ้ายพี่อูอยู่ขวาไหม ให้พี่อูอยู่ขวาไหมพี่องศาอยู่ซ้ายไหม
มันต้อง
พระอยู่ขวานางอยู่ซ้าย
เออโพขวาโพซ้าย
พระขวานางซ้ายใช่ป่ะ
ต้องจดจำ
ใช่ป่ะพี่อูค่ะ
น้องโอมาอยู่ฝั่งนี้
พี่อูอยู่ขวาไหม หรือว่าเขายืนติดกันแล้วแม่ยืนแบบนี้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเหรอ ได้แล้วแต่พวกลูกๆโอเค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 ได้เลย
เราเป็นดาราสาวเราต้อง center
อ่ะเด็กๆประกบ
เดี๋ยวเขาเป็นแฟนกันในเรื่องเดี๋ยวแม่จะเป็นคอขอคอไงแม่กลัว มาเลย
ไม่ก็คือพอพี่เอพูดเสร็จแล้วพอถึงคู่ องศาพี่เอก็พูดออกมาให้เรา
พี่ตีบอกนะพี่ตีบอก
ซ้อนไหล
ได้
เดี๋ยวลูกๆรีบยืนเลยเดี๋ยวบีบีลอก
บีบีรอ
แสง
ให้น้องยืน
ครบหรือยัง
บน step
อ๋อยัง
หนูมาเข้าตรงนั้น
พี่อาจัดเลยพี่อา
ยืนซ้อนข้างหลังซ้อนข้างหลัง
เดียวอ่ะ
ระวังเหยียบหางปลากับแม่
วัดก็เดียวก็สาว
ลองเหยียบ
น้องต้องคลานหาช่องออกมา
ยืนให้เข้าล็อกยืนให้เข้าล็อกเออยืนให้เข้าล็อกมาก
นั่นแหละนั่นแหละ
ทั้งหมดแล้วล่ะ ทั้งหมดแล้วจ้ะ
พี่เอมาค่ะ
ค่ะ
พี่เอเป็นไงครับกับซีรีส์รักสาบสูญ
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่เอค่ะตั้งใจเต็มที่นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูผลงานหลังจากที่เราทำละครมาแม่เบี้ยเอยลิขิตริษยาหรืออีกหลายๆเรื่องนะคะกับโปรเจกต์ซีรีส์รักสาบสูญนะคะเรื่องแรก
ทำไมถึงตัดสินใจทำซีรีส์วายครับผม
จริงๆมันมาเกิดจากความรักค่ะรักอะไรก็คือรักแรกก็คือรักบ้านเกิดแล้วก็รักที่สองก็คือรักนักแสดงทุกคนที่เล่นเรื่องนี้รักที่สามก็คือรักในการอาชีพที่ตัวเอง ได้เป็น คนทำละคร คนเบื้องหลัง รักที่ 4 ก็คือรักที่คนดูคอยถามว่าเมื่อไหร่จะได้ทำละครอีกทำซีรีส์อีก ก็เลยผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็รวมออกมาก็เป็น4รัก4ห้องหัวใจ แต่เป็นรักที่ไม่สาบสูญไปจากหัวใจเอ ศุภชัยนะคะ
เห็นบอกว่าเนื้อเรื่องมาจากพี่เอด้วย
จริงๆ ส่วนหนึ่งก็เหมือนเราเป็น LGBT อะนะคิวเราก็มีความฝันตอนเด็กฝันแบบว่านานาจิตตังอย่างเนี้ยแล้วก็เอาความฝันที่เราฝันนะคะคือเริ่มต้นจริงๆมาจากวันหนึ่งได้ไป นครศรีธรรมราช กับว่านใจ แล้วก็ ว่านใจบอกว่าให้พี่เออะเอาคนเดิมๆที่เคยอยู่กับพี่เอตอนเด็กๆอ่ะที่เคยวิ่งหนีกระสุนคอมมิวนิสต์ด้วยกันอ่ะมานั่งคุยกันที่น้ำตกน้ำตกหนึ่งชื่อน้ำตกวังลุง แล้วพี่เอก็ได้เรียกคนเหล่านั้นมา แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นเขายังเหมือนเดิม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรให้เพื่อบ้านเกิดบ้าง ในเมื่อวันนี้วันนั้นได้เอาน้องๆนักแสดงไปถ่ายด้วย เราก็รู้สึกว่า ก็ดีนะ ถ้าเราได้ทำซีรีส์ขึ้นสักเรื่องหนึ่งเพื่อจะช่วยคนไปเที่ยวในที่ที่เราเกิด แล้วเราก็รู้สึกว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชอย่างเดียวไม่ได้ ก็เลยพล็อตเรื่องขึ้นมาก็คืออาณาจักรตาพรลิง ซึ่งรวมเทือกเขาหลวงก็คือเกือบภาคใต้เกือบทั้งภาค เพื่อจะให้คนรู้ว่าภาคใต้บ้านเรามีต้นไม้ที่เขียว มีอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าจะเป็น สิ่งเหล่านี้มามันผ่านอาณาจักรชื่อตาพรลิง กว่าจะเป็นนครศรีธรรมราช แล้วกว่าจะได้เห็นทุกคนก็จะได้เห็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็พี่เอก็รู้สึกว่าตอนนี้วงการบันเทิงก็เงียบอยู่ ถ้าพี่เอ เจียดเงินขึ้นมาหรือหาเงินขึ้นมาผลิต เราก็อาจจะแบบว่าได้มีน้องๆนักแสดงที่ทางทุกคนถามพี่เอตลอดว่าเมื่อไหร่พี่เอจะทำละคร เมื่อไหร่พี่เอจะมีพระเอกหล่อๆนางเอกสวยๆหรือว่าคนหน้าตาดีๆไหมหนูได้รู้จักอีก นี่แหละค่ะ ขมวดออกมาก็เลยเป็นโปรเจกต์รักสาบสูญนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
พล็อตเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะพี่เอรักกับ
จริงๆรักสาบสูญเนื้อเรื่องก็คืออารมณ์พี่เอตอนเด็กอ่ะพี่เออยากรู้ว่าบ้านเกิดพี่เอที่นครศรีธรรมราชอ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไง ก็เลยปรากฏว่าพี่เอก็ได้ไปสืบถามข้อมูลด้วยการที่เราเป็นหลานทวดขุนพันธ์นะคะก็เลยให้คนเขียนบทอะค่ะไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปหาทางหลายๆทุกคนที่นครศรีธรรมราช ก็เลยรู้ว่านครศรีธรรมราชเมื่อก่อนคืออาณาจักรตาพรลิง แล้วก็เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วแล้วมันล่มสลาย พี่เอก็พลอตให้ตัวเองอ่ะไปอยู่ในอาณาจักรนั้น พี่เอก็น่าจะเป็น เป็นตัวแทนขององศาน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของพี่เอเนี่ยค่ะ คือพี่เอเล่นเองไม่ได้ พี่เอก็เรียนได้ที่ตัวละครขึ้นหนึ่งก็เป็นองศาก็เป็นความฝันของ LGBT คนหนึ่งไอเดียค่ะ ก็เลยองศาน่าจะเป็นตัวแทนของพี่เอได้ดีที่สุดไอเดียค่ะ
ต้องบีบองศาไหมครับว่าทำยังไงให้เหมือนพี่เอ
พี่เอว่าองศาเล่นดีกว่าที่พี่เอเป็นเนี่ยเดี๋ยวคือพี่เอตรวจเทปแล้วองศาเล่นเหมือนกับจริตนางเอกละครไทยมากมากไอเดียค่ะจนพี่เอรู้สึกว่าพี่เออยากเป็นองศาค่ะ เมื่อวานเวลาตรวจเทปองศาแล้วแอบเอามือหยิกอ่ะ หมั่นไส้ในการที่แบบว่าเราเซตเรารู้สึกว่าเราพล็อตเรื่องขึ้นมาให้ผู้ชายหลายคนชอบองศา มันเป็นเหมือนตัวเราอย่างเนี้ยค่ะ แต่ในชีวิตจริงเราทำไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะ เวลาดูแล้วเรารู้สึกว่าหมั่นไส้อะทำไมฉันไม่เป็นเธออย่างเนี้ยเออ
พี่เอแค่ cast นี้แต่ละคนยังไงฮะ
ก็คือ
พี่เอแนะนำเลยไหม
แนะนำเลยก็ได้ค่ะ พี่อู๋นะคะ พระเอกของเรื่องไอ้เนี้ยค่ะนะคะ พี่อู๋ก็คือเมื่อก่อนนะคะพี่เอก็คิดว่าในอาณาจักรตาพอลิงน่าจะมีเรื่องราวที่แบบว่าเราหาคำตอบไม่ได้ ก็ทุกคนจะมีพลังธาตุวิเศษ พี่อู๋ก็น่าจะมีพลังติดตัวมาจากอาณาจักรเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็มีพลังดิน พลังน้ำพลังไฟแล้วก็พลังลมอย่างเนี้ยแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าพลังเหล่านี้จะหาวิธีการเหมือนกับว่าองศาเนี่ยเขาจะหาวิธีการบังคับไฟที่ติดตัวมาตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วไม่ได้ทำยังไงเขาก็เลยตามหาที่มาที่ไปในอาณาจักรตาพอลิง ทุกคนก็เลยได้มาเจอกันทั้งทาคิเอยนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงที่ทุกคนเห็นอยู่ในบ้านนี่เดี๋ยวค่ะนะคะ ขออนุญาตแนะนำนักแสดงหน่อยได้ไหมคะนะคะอ่ะเริ่มจากขวาสุดเลยนะคะ น้องทาคิแนะนำตัวหน่อยลูกค่ะ
สวัสดีครับ ทาคีครับ รับบทเป็นทารา
น่าพี่อู๋เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ อูกิติพลครับ รับบทเป็นขุนเขาครับ
ค่ะพี่องศา
สวัสดีครับ องศานะครับ รับบทเป็นศิวัตรหรือว่ารับบทเป็นพี่เอ
รับบทเป็นพี่ <laughs> องศาอย่าแซวแม่สิลูกเลยเด้อค่ะนะคะ เรามี GL ด้วยนะคะเอิร์เลิฟไอเด้อค่ะอ่านติตะ
สวัสดีค่ะ ดิตาชยานิดนะคะ รับบทเป็นไมค์ค่ะ
ค่ะคุณหมอมินน่า
สวัสดีค่ะ มินน่านะคะ รับบทเป็นลูกหวายค่ะ
นะคะ ต่อเลยพี่แพทค่ะ
สวัสดีครับแพทครับ รับบทเป็นก่อกลางครับ
นะคะต่อเลยค่ะติ
สวัสดีครับ ผมตินะครับ รับบทเป็นปั้นครับผม
นะคะ ต่อเลยค่ะพี่มอส
สวัสดีครับ มอสนะครับ รับบทเป็นเอิร์ธครับ
นะคะ ต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ เลโอครับ รับบทเป็นดี
ค่ะนี่ค่ะทุกพี่เอเป็นรับบทเป็นผู้อำนวยการสร้างค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้รับบทเป็นนักแสดง เพราะว่ามัวแต่ขายพะโล้แล้วก็มัวแต่เปิดตลาด ก็เลยไม่มีเวลาไปกองถ่าย เพราะว่ากองถ่ายยกไปต่างจังหวัดตลอดเลยอย่างเนี้ยค่ะ ทุกคนจะได้ดู location ที่สวยนะคะ CG ที่อลังการงานสร้างไม่แพ้แม่เบี้ยเลยนะคะ เป็นผู้จัดตัวเล็กๆ มาจัดใหม่ งานไม่ได้ใหญ่แน่นะวิทุกคนขาแต่รอดูได้ในละครพี่เอนะคะ
สรุปแล้ว CG นี่คือแพงกว่าค่าตัวนักแสดงอีก
แพงกว่าค่ะ นี่บิล CG ยังไม่มาเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมาแล้วก็ต้องขนลุกนิดหน่อย
ตกลงเราจะได้เห็นอะไรความอลังการเพราะว่ามีทุกสัตว์ในจินตนาการของพี่เอมา
ค่ะก็คืออาจจะเห็นพลังน้ำพลังไฟอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีสัตว์เทพด้วยอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าตอนหลังติดหนังจีนเยอะก็เอามารวมกันหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ รวมอยู่ในละครเรื่องเดียวกันแล้วที่สำคัญก็คือชอบพี่แบงค์ที่แต่งเพลงว่าแต่งเพลงดวงเดือน แต่งเพลงหน้าทองอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยได้มีโอกาสเชิญพี่แบงค์มาแต่งเพลงประกอบรักสาบสูญซึ่งตอนนี้ได้ปล่อยไปแล้วหนึ่งเพลงเป็นเพลงช้า แล้วกำลังจะตามมาเป็นเพลงเร็วอย่างเนี้ยค่ะ เพลงเร็วพี่เออาจจะร้องเองด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่น
แต่พี่เอก็ได้มือหนึ่งผู้กำกับมือหนึ่งของเมืองไทย
ใช่ได้พี่ใหม่พี่ใหม่ทำให้พี่เอประทับใจมากเรื่องนี้ ถ่ายหนังออกมาแบบว่า อลังการงานสร้างด้วยการที่พี่ใหม่เป็นคนนครศรีธรรมราชด้วย คือบังเอิญมากคือตอนแรกไม่ได้รู้เลยว่าพี่ใหม่เป็นคนนคร และติดต่อพี่ใหม่ไปปรากฏพี่ใหม่บอกว่าพี่ใหม่เป็นคนทุ่งสง เราก็บอกว่าดีเลยค่ะ โปรเจกต์นี้อยากให้ทุกคนที่เป็นคนใต้มาช่วยกันทำไอ้เนี้ยเพื่อจะให้ที่ท่องเที่ยวของคนใต้ได้คนต่างชาติได้รู้จักไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แล้วงบประมาณทั้งหมดลงทุนเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะเป็น 20 ล้านแล้วแต่ยังไม่รวมค่า CG หรือค่าอะไรอะค่ะ น่าจะเติมมาเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ เพราะตอนนี้สรุปยอดยังไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่ส่งบิลมาเก็บทุกอย่างไอ้เนี้ยห้องตัดก็ยังไม่ส่ง ห้องลงเสียงก็ไม่ส่งเกรดสีก็ยังไม่ส่ง เดี๋ยวเวลาส่งมาครบแล้วเดี๋ยวค่อยตอบตอนจบอีกทีได้ไหมคะนะคะ
พอจะได้ on air แล้วพี่เอรู้สึกไงว่าเราอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในบ้านด้วยอยากให้วงการละครมันคืนแล้วก็ได้สร้างบ้านเกิดด้วยมันเป็นตามที่เราติดไว้ไหมครับสามข้อ
คือตอนนี้คำตอบทุกอย่างที่พี่ตีถามอ่ะต้องอยู่ที่ประชาชนคนดูเลยอะค่ะ พี่เอฝากทุกคนเลยนะคะ ถ้าทุกคนสนับสนุนนะคะ พี่เอจะได้ทำให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิด ทุกคนได้รู้จักน้องๆนักแสดงในสังกัด ที่ทุกคนจะตอบว่าพี่เอขาขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แนะนำอู๋ให้หนูได้รู้จัก ขอบคุณมากนะคะ ที่ได้แนะนำองศาได้รู้จัก แล้วทุกคนจะได้ดูนักแสดงมากฝีมือ พ่อรองน้องยุ้ยพี่แอลอัมพา อันโอลิเวอร์ มาริสาแอนนิต้าเอภาสินบิ๊กสรุตทุกคนอีกมากมายพี่เอรวมไว้ครับขั้นเลย เห็นไหมค่าตัวนักแสดงลูกตีลองคิดดูดิคะเอาค่าตอนคูณดูดิคะแล้วก็มีช่อง 7 มาเล่นให้เราด้วยพี่โน้ตวัชรบูรณ์พี่จินจินนะ ทุกคนมาหมดเลยค่ะ รวมอยู่ใน 8 EP อะค่ะ ไม่มีที่ได้หายใจเลยอะค่ะนะคะ
แม่แม่8 EP สำหรับซีรีส์ของเรา
แม่ว่าแม่ดูตัดต่อแล้วแม่อยากขยายอีก 10 ตอนเลยอะค่ะ มันสนุกมากเลยอะเวลาจบตอนหนึ่งเบรกอะหนึ่งตอนอะไม่อยากให้จบเลยอะไม่อยากวิ่งเข้าห้องน้ำเมื่อวานนั่งดูไปด้วยฉี่แตกไปด้วยเพราะว่ามันสนุกอะมันลุกเข้าห้องน้ำไม่ได้อะค่ะลุกเข้าห้อง
ถึงน้องสองคู่อ่ะพี่เอก่อนเคมีก็เป็นยังไงบ้างกับคู่
เท่าที่เราดูอ่ะ
โอ้ย น่ารักมากอ่ะ
องค์เนี่ยเป็นไง
โอ้ยตายแล้ว คือพี่เอไม่อยากพูดเลยอ่ะ คือแบบ
องค์
อูองค์นี้แบบเลิศมากอูองค์พูดดีๆนะพูดดีๆนะอูองค์อูองค์นะคะ อูองค์นี้มันเข้ากันมากเลยค่ะ เวลาเห็นแล้วจิ้นมากเลยอะค่ะ อยากสิงร่างองศา 5 นาทีมากเลยค่ะ
ได้ข่าวว่า love scene แบบ
เล่นเองเหรอ
ดูเดือดมาก
ไม่อยากสิงร่างลูก คือดูตัดต่อแล้วอยากสิงร่างเคยเป็นไหมคะ อยากสิงร่างเพราะแอบรักอู๋ไว้แต่ทำอะไรไม่ได้ไอ้เนี้ยค่ะเออเดี๋ยวเรา
ก็สารองศาแล้วเนี่ย
ใช่
ส่งเป็นตัวแทน
แต่องศาทำได้ดีมากทำถึงมากเลยค่ะโอ้ทำถึงมากเลยอ่ะแม่ไม่ได้สอนเลยทำไมลูกทำเกินแม่เนี่ย
แล้วคู่ girl love มันเป็นไงบ้างคู่ยูริเป็นไงบ้าง
คู่ยูริเหรอคะเป็นครั้งแรกที่เห็นแบบเห็นเขาแบบว่าเพิ่งเห็นตีตากับคุณหมออะค่ะ คุณหมอนี่มินน่าแบบว่าเขาจิ้นกันแล้วแบบโอ๊ยฟินเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ อยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวค่ะนะครับ
ขยับมาอ่ะ
มาอูองค์แม่ต่ออ่ะอูองค์อ่ะอูองค์อ่ะลูกอูองค์อ่ะเหยียบตาแม่เหยียบ
ก็โอเคด้วย
เหยียบหางตาโอเค
เอาบีบกันเข้าไปลูก
โอเคบีบเข้าไป
เอารวมก่อน
อ่ะอย่างนั้นบีบ
เอารวมทีเดียวเลยเหรอ
อันนี้คือรวม
อาถามตรงนี้เป็นไงบ้างกับการทำโปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่พี่เอ ยังคิดโปรเจกต์นี้แล้วก็ยังนึกถึงเรา หมายถึงว่ายังนึกถึงเรา
ยังคิดที่จะทำละครเลยนึกถึงเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ดีใจครับดีใจที่พี่เอนึกถึงครับ แล้วก็ อย่างที่พี่เอบอกเลยคือพี่เอทำอะไรพี่เอทำถึงอยู่แล้ว รับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สาว
ครับผม
ตัวแทน
เหมือนกันครับ
พี่เอแล้วทำเกินด้วย
ตัวแทนพี่เอนะครับก็คือรู้สึกขอบคุณก่อนอันดับแรกนะครับที่ เล็งเห็นสาให้มาเป็นตัวแทนไม่ใช่ให้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับก็รู้สึก ตื้นตันแล้วก็ประทับใจกับทุกๆอย่างที่พี่เอตั้งใจเสิร์ฟให้กับทุกๆคนในซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
คู่นี้ไหม
อยู่ดีอยู่ดี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขยับไปลูก เดี๋ยวขยับข้างหลัง
มาเลย
<laughs>
ก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ที่พี่เอทำแล้วก็ตั้งใจมากๆทุ่มทุนสุดๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามกันจริง ๆ ค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพี่เอนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับหนู ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้มาร่วมโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
เส้นเรื่องความรักของพวกเราเป็นไงครับ
มีความน่ารักค่ะ เราก็จะแบบคอยดูแลกันและกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอยแบบปกป้องเรา
เป็นครั้งแรกเลยกับการรับ GL
ใช่ค่ะตื่นเต้นมาก
เคมีเราได้ไหมสู้คู่หลักได้ไหม
แน่นอน
เราเล่นแล้วทุกคนรู้สึกว่าพี่เอเขาอยากสิงร่างเรากันบ้างไหม
ไม่ค่ะ น่าองศาคนเดียวค่ะ
ตอนนี้เป็นโอ้เอโอเอ
พี่เอฉันไม่ได้นะ
สรุปเป็นรักสามเศร้าเหรอ
ไม่ชัดเจน
ไม่ได้แม่บอกไม่ได้
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเชิญเลยอ่ะ
ทีม support ทีม support
พี่ทาคีอ่ะเชิญเลยลูกมาอยู่กับแม่อ่ะน้องๆอ่ะ
น้องๆด้านหลังลงมา
เชิญเลยลูกอ่ะลงมาข้างหน้าพี่ทาคีเข้าไปด้วยเลยอ่ะแนะนำตัวอ่ะแนะนำตัวไปเลย
เพื่อนๆแนะนำตัวรับบทอะไรบ้าง
รับบทอะไรบ้างเลโอคนแรกเลย
ครับผมชื่อเลโอนะครับแล้วผมรับบทเป็นดีนครับ ดีน
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ดีนเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับพ่อที่แปลกกว่าคนอื่นครับ แล้วก็เพราะว่าเขาจะมีการเขารักพ่อแต่เขาก็มีปัญหากัน แล้วก็เขาก็จะทะเลาะกันทั้งเรื่องเลยครับ มีความแปลกๆอยู่ในนั้นความที่ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนไว้ดูกันครับ
อ่ะตี
สวัสดีครับ ผมติครับรับบทเป็นปั้นครับ ตัวละครปั้นเนี่ยก็จะเป็น feel ประมาณว่า ติงตองนะครับเป็น
เป็นตัวฮาตัวโดนอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะตรงกับนิสัยตัวเองเลยเพราะตัวเองเป็นคนชอบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ชื่อแพทครับ รับบทเป็นก่อการครับ ก็รู้สึกว่าตัวละครของผมเป็นคนที่บ้าพลัง เป็นคนที่ adventurous แล้วเป็นคนที่ท้าทายครับ ถ้ามีอะไรก็จะปกป้องลุยๆ แล้วก็รู้สึกมีความสัมพันธ์กับลูกน้องคนหนึ่งชื่อ <laughs> พี่ปั้นด้วยก็สนุกครับตื่นเต้นครับ
พี่มอส
ครับ
มอสแนะนำบทอะไร
สวัสดีครับมอสนะครับก็รับบทเป็นเอิร์ธครับในเรื่องนะครับเอิร์ธก็จะเป็นตัวละครที่เป็นนักศึกษาครับที่ชอบเกี่ยวกับโบราณคดีครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทากูลนะครับ ก็ เป็นตัวละครที่น่าติดตามครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่า เอิร์ธเนี่ยจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายครับต้องฝากติดตามนะครับ
ครบแล้วเนาะ
พี่ทาราพี่ทาราพี่ทารา
เชิญครับเชิญ
ครับผมส่วนผมก็ทารานะครับ เป็นน้องชายของคุณเขา แล้วก็มีเนื้อเรื่องบางอย่างกับชีวัตเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับ เรียกว่ามาเงียบแล้วกันเนาะอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากกว่าครับ ครับผม
เซตแรกกลับมาที่เดิม
ที่เดิมกลางไว้ฝากอ่ะ
เซตแรกกลับมาที่เดิม
อูองฝากลูก
อูองเดี๋ยวเอเออูองเออูองค่ะ ตอนนี้เป็นรักสามเศร้าอูองเอ เอองอูดีกว่า
บอกเขาแบบนี้แล้วโอเค
ค่ะอู ค่ะพี่อู
พี่ฝากครับเราได้ดูช่องทางไหนบ้าง
พี่เอฝากด้วยนะคะ ละครซีรีส์รักสาบสูญของพี่เอนะคะ สามารถดูได้ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางช่อง 3 นะคะ on air ช่วงเวลา 22:30 น.นะคะ หรือว่าดูในแพลตฟอร์มอื่นนะคะไอเฉียวอี้นะคะไอฉีอี้นะคะไอฉีอี้นะคะ ดูต่อในไอฉีอี้ได้เลยนะคะ ทั้งช่อง 3 แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่ามีแพลตฟอร์มไหน on air ต่อเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังใน IG หรือว่าทางช่องแพลตฟอร์มต่างๆ ในออนไลน์ของพี่เอนะคะนะ ต้องดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะคะ ตอนแรกนี้ก็คือเขาเรียกว่าเปิดหัวเข้าบ้านเลยค่ะ สนุกมากไอเดียค่ะนะคะนะคะ ตีหัวเข้าบ้านไม่ใช่เปิดหัวเข้าบ้านตีหัวเข้าบ้านเลยค่ะ อูอง
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องรักสาปสูญด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่ EP แรกเลยเนี่ยก็น่าจะมีฉากที่ทุกๆคนอยากเห็นครับ
รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่เอเสิร์ฟให้ทุกคนครบรสจริง ๆ ครับผมดราม่า adventure แฟนตาซีโรแมนติกทุกอย่างมี comedy เล็ก ๆ ด้วย
ค่ะ
มาอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ แล้วก็พี่เอฝากเพลงประกอบละครด้วยนะคะ น้ององศาเป็นคนร้องนะคะ ทุกคนเอาไป cover ได้เลยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะพี่เอให้หมดเลยค่ะ ทุกคน ชื่อเพลงรักสาบสูญเลยตั้งชื่อเพลงว่ารักสาบสูญแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลง ให้น้องๆข้างหลังร้องกันแล้วก็แรปกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ จะได้สนุกสนานด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แฮชแท็กต้องเป็นอู่องเอหรือเป็นเอองอู่ฮะ
เอองอูดีกว่าค่ะเรียงตามอายุค่ะไอ้เรื่อง
เดี๋ยวเขาไปติดแฮชแท็กจริงๆเป็นเรื่อง
ขอบคุณค่ะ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 